อืมหมอบอุ้ย หมอบผิดไปกดโดด ลงด้านล่างสิครับ เรื่องอะไรจะให้ยิง สู่ พี ที Show Channel ก็ไม่ใช่ พี ที Show Gamer เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ว แต่ก็ลืมอยู่บ่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในเกมชื่อว่า อ่า Gun Force นะครับ มา มันมันคล้ายๆเกมในตำนานอันนึงอะจำชื่อไม่ได้ชื่อเกมอะไรนะ Contra ใช่ไหม เป็นสไตล์นั้นเลยอะ เอ่อวิ่งไปยังจุด โอเค อันนี้เป็นขั้นตอนสอนการเล่นก่อน โอเค วิ่งกระโดด โอเค สอนเล่น วิ่งกระโดด โอเค ได้ครับได้ วิ่งกระโดด โอเค โอเค สามารถกระโดดขึ้นได้หนึ่ง สอง ชึบชึบ ลากลูกศรลง เพื่อเป็นการลงด้านล่าง โอเค เก็ตครับ ยิง ทหารของคุณจะยิงอัตโนมัติ โอเค ได้ ยิงเลย อ่า เลือก เลือก perk เหรอ ยิงทะลวง ยิงกระจาย ยิงหลายนัด เอาเป็นยิงทะลวงแล้วกัน อัพ skill เป็นยิงทะลวงครับ ยิงเลย อืม อืม โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก กรุณาเลือกสรรพคุณอาวุธ เดี๋ยวนะ เหมือนแบตโทรศัพท์จะหมดชาร์จแบตไปทหาร ยิงก่อน ตัวข้างบนนะ อ่า น่าจะรับมือยากอยู่นะ เฮ้ย อุ้ยโดน เออโอ้ อืม เจ็บไปหลายนัดนะ เอ่อ ให้เลือก ขอเป็นฟื้นฟูพลังก่อน ถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆ แล้วก็หมอบ เรื่องอะไรจะให้ยิง เรื่องอะไรจะยืนนิ่งๆให้ยิงล่ะ ไปกันต่อครับ วิ่งอย่างเดียวครับ ไม่ให้ ไม่ให้โดนหรอก เออ เออ เลือก perk เอาเป็นอะไรดี โดน โดน ขอโดนสักตัวหนึ่ง อ่า โอเค จะได้มีผู้ช่วย รถถังว่ะ ไม่ใช่รถถัง รถ เพิ่มพลัง เพิ่ม perk เอ่อ เสบียงพลังชีวิตเพิ่มกับ เสบียงความเสียหาย เอาความเสียหายเพิ่มแล้วกัน อืม หมอบ อุ้ย หมอบผิดไปกดโดด ลงด้านล่างสิครับ เรื่องอะไรจะให้ยิง อืม เกือบไปแล้ว มี perk ให้เลือก หนึ่ง สอง สาม ยิงทะลวง ยิงกระจาย ยิงหลายนัด ขอยิงหลายนัดแล้วกันรอบนี้ ยังไม่ได้อัพ perk เลย เกลียดมากเลยโดน เฮ้ย มันพุ่งชนเหรอ โอ้ย โดนตัด ตัดเลือดไปนิดหน่อย ต้องเหยียบตัวนี้แล้วก็โดด โอเค โอ้โห เรายิงทะลวงอยู่ แต่ว่ามันติดก็ติดก้อนหินอยู่ดีอะนะ เรื่องอะไรให้ยิงโดนเล่า ไม่มีทางซะหรอก เอ่อ เพิ่ม skill โดน เป็นสองตัว จะได้ช่วยกันยิงไปเอง เฮ้ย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 โอ้โห sniper เหรอ นี่ ยิงหลายนัด แปลกๆ เอาแล้ว ยิงก่อนเลย โอ้ จะหลบทางไหนล่ะ โอ้โห ผมจะหลบยังไง นี่ โดนไหมโดนไหมโดนไหม หลบ โอ้ย หลบไม่ทัน ยืนนิ่งอย่างใจเย็น กระโดดหนึ่ง หลบสอง เฮ้ย สวยงามว่ะ อืม กระสุนลบทิ้ง ยิงหลายนัด โดนสู้รบขอเป็นเพิ่ม พลังเข้าไป ยิงแฝด ยิงกระจาย ยิงสนับสนุน เอ่อ ยิงสนับสนุนแล้วกัน หยิบอาวุธ อืม เรื่องอะไรจะยืนยืนนิ่งให้ยิง ไม่ไม่นิ่งให้ยิงหรอก เรื่องอะไร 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 นี่ กระดำเข้าไป เอ้ย ชึบ อึบ ชึบ ชึบ อึบ โอ้ย กระโดดหลบล่าง โดนบน อ้าว ยิงโดนก้อนหิน นี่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  ไม่ถึง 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 เออ เหรอ อุ้ย โดดขึ้น โดดขึ้น ขึ้นบนเลยครับ โอ้ย คิดว่าหลบดี อืม อืม สวย ไป ขึ้นข้างบนก่อน อุ้ย อุ้ย เดินหลบได้เว้ย เอ้ย เอามาจากไหนวะ อุตส่าห์นึกว่าหลบได้ <laughs> ไม่โดนหรอก เอื้อ เอายังโดนเฉย มีหมาเฝ้าบ้าน ด้านล่าง มันโดดไม่ขึ้น เราได้เปรียบ นี่ อัพ skill เพิ่มพลังขึ้น sniper อืม อืม เกือบไปแล้ว อุ้ยอันนี้มัน อ๋อนึกว่าเป็นตัววิ่งไล่ ไม่ใช่นี่หว่า โอเค แล้วไปครับ ชวบ ผ่านไปอีกหนึ่ง มีมือ sniper ด้วยหลบ อยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้นะ sniper อยู่ เพิ่มความรุนแรงเข้าไป ด่านที่เท่าไหร่แล้วครับสิบเก้าแล้วนะ เอ้ยเกือบโดน โดนจนได้ ไปครับ บอสหรือเปล่า บอสหรือเปล่า บอสวะ บอสวะบอสวะ แล้วทำไมกระสุนมันวิ่งตาม ให้ตายเถอะ ว้าย ลงวิ่ง กระสุนวิ่งไล่ อ้าว ทุกคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไหมครับ อะไรวะเนี่ยทำไมกวนเวลาเราเล่นเกมตลอดเลย ยิงซิยิงชิ่ง กระสุนชิ่ง อ่ากระสุนชิ่งได้มาแล้วครับ อืม หลบก่อน ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก เพิ่มเข้าไปอีก damage ยิงระยะไกลเข้าไป มาเลย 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 นี่ หลบ ไปแล้วจ้ะ ชวบ ไอ้นี่มัน วิ่งไล่หรือเปล่า น่าจะไม่ไล่นะ ถ้าไล่แล้วเจ็บแน่ กระสุนชิ่ง ไป ด่านที่สามสิบมาแล้วครับ บิ๊กบอส โอเค มาถึงบอสแล้วครับ เอาแล้วเอื้อโอ้โห โดน อะไรล่ะเนี่ย หลบล่างยังโดนอีก ขึ้นบน ลงล่าง เฮ้ย เรียบร้อยว่ะ โย เอื้อ ระเบิดใส่หน้าพอดีเลย ภารกิจเนื้อเรื่องบทที่หนึ่งจบลงไปแล้วครับ โอเคผมว่าคลิป ผมคิดว่าคลิปน่าจะยาวพอสมควรแล้ว ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาว่ากันต่อนะครับสำหรับเกมนี้ นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ ถ้าผมว่างนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวครับ bye ครับผม